จะมาครับ ครับราดหน้า ครับ ไม่ต้องปรุงอะไรครับ เพราะขี้โม่อีกแล้ว แดดแรงมาก เสียงคู่กับ นั่นแล้วสุดยอด ครับ ที่หอม ปกติก็แซ่บแล้ว แต่ผมบีบบักนาวเล็กน้อย เพิ่มความเข้มข้นให้มัน โอ้เขาครับ จ้าดขึ้นมาเลยครับ ติดมือเลย ได้ซื้อทิชชู่ก็บ่ได้ซื้อครับลืม เอาไป2จานครับเดี๋ยวพ่อกับแม่จานนึง แต่ว่าตั้งให้จานนึงมันกินบ่เบิดจำกันจักเที่ยกินแล้วก็แบ่งให้กันกินอยู่ครับถ้าตัก2ถ้วยถ้วยนึงสิบ่เบิดเลยครับ สิบ่ค่อยกินปานใด ตักให้ถ้วยนึงพอดี อร่อย ครับ ราดหน้าเส้นเป็นแบบนี้แหละครับสุดยอดมีกรอบก็แซ่บครับแต่บ่มีหมี่เหลือง เป็นหอมซีอิ๊วสุดยอด น้ำซุปนี่ก็หมูนุ่มๆหมูนุ่มๆหอมเต้าเจี้ยว เมนูนี้สุดยอด พริกอีกหน่อย ให้มันเข้มข้นขึ้นครับธรรมดาก็แซ่บแล้ว มันถือปากนิดหน่อย หาซื้อซอสพริกมาไว้ครับใส่ซอสพริกนำ แต่แบบนี้นะครับมาตรฐานแล้วใส่ดังอื่นเดี๋ยวแต่เฮ็ดกินตามเดี๋ยวมันสิบ่แซ่บบ่ถูกปากคนที่ กินธรรมดา ยอด ลื่นๆ ซดเต็มปากเต็มคำเลยนะครับมันติดค้างปาก เอาวิธีสูเช็ด สุดยอดมาก แซ่บคักครับ